รัชเจ็ดในรอบนี้มีเหรียญไหนน่าสนใจบ้างเนาะเดี๋ยวผมขอเจาะกลุ่มเลยนะ ก็คือในส่วนของตัวเปโตเหตุผลก่อนทำไม เนื่องจากว่าอันนี้มันไปเข้าคู่กับในส่วนของพวกเผ่ามิงนะเนี่ยครับชูลองร่างนี้เลย แต่ว่ามันเป็นเหรียญอีเวนต์ละไม่เคยวนมาเลยเนาะซึ่งถ้าใช้ skill หนึ่งโดนช็อตเมื่อไหร่จะย่น สิบเปอร์เซ็นต์ โดยทันที อันนี้คืออันแรกเนาะหนึ่ง สองส่วนเหรียญสามแครอทตัวนี้ สายวิ่งนะครับหรือแครอทตัวนี้ ก็ได้ในเขตสมบัติศัตรูได้เหมือนกันครับเหรียญไหนก็ได้หรืออีกจะเอาเป็นในส่วนของเหรียญอีเวนต์ พวกนี้ก็ได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งเลือกเอาเลือกเอาไม่ใช่ปัญหาหรือจะเป็นเปโตตัวมันเองเลยก็ได้เพราะอันนี้ก็ย่น skill ที่สองเมื่อกี้ย่นหนึ่งอันนี้ย่นสองเนาะแต่ว่าทีเนี้ยมันมีปัจจัยนิดนึงเนาะเนื่องจากไอ้พวกสายฟ้าหรือช็อตเนี่ยส่วนใหญ่หลังจากนี้ที่คิดออกนามิ ตัวเดียวเลยที่คิดออกนะ นามิล้วนๆเลยตัวอื่นไม่มีและนามิมีร่างเล่นได้ไหมไม่มีก็เลยข้ามดีกว่า <laughs> นี่คือคำตอบว่าเดี๋ยวเหรียญมันก็วนมาอีกเนาะในส่วนของอีกเหรียญหนึ่งก็คือโซโลนะครับเรากดแท็กที่นักสู้นะแล้วก็เนี่ยโซโลเนี่ยตามนี้เลยโซโลเนี่ยโซโลอ่ะเออเพื่อนๆเขาเข้าใจใช่ไหมก็โซโลอ่ะเออโซโลวาโนะอ่ะเนี่ยเออตัวเนี้ยก็ได้หรือว่าอ่าอันนี้ก็ได้ที่เหลือเลือกเอาเลยครับมันเป็นเซตของมันแต่ถามว่าดีเดย์ไหมก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ให้สรุปกันตรงเนี้ยรอบเนี้ยข้ามเลยก็ได้เหรียญมันไม่ค่อยแบบ อะไรมากมายนะถ้าเป็นไปได้ก็ควรที่จะข้ามนั่นเอง